เอาอันใหญ่ไปข้างบนใช่ไหม
เอาเอาใหญ่ๆไปข้างบนคืออะไร
เอาใหญ่ๆไปข้างบนใช่ไหม ชอบ
อืม
เอาตรงรูๆไปข้างบน
เอารูๆไว้ข้างบน
อ๋อ ใส่ถูกแล้วนี่นะ แม่หนาว แม่ครับ
ครับ
ศอกซักได้ไหมครับ
จักได้ครับ
อ๋อมันเป็นผ้าใช่ไหมครับมันไม่ใช่พลาสติก
ครับ
อ๋อ
เนี่ยชุบแม่
นี่มันเป็นผ้าแข็ง แอลไหลอยู่เปล่าแอล
เล็บไหลเล็บไหลเล็บไหลอะไร
ไหลเสื้อ เสื้อแข่ง
ใส่เสื้อทับตาด้วย
เสื้อที่พี่พีไงโปลีอยู่ที่เบาะอะลูก
เสื้อแข่ง
เจอยัง
ยังไม่เจอ
เอ้าไม่เจอเหรอสีชมพูอะลูก
ชมพูใส่เฉยชมพูเหรอ ให้ใส่เสื้อแข่งเหรอ
เสื้อแข่งคืออะไรอะ
เสื้อไอ้แดงแดง
อ้าวก็เมื่อวานนะหนูอะไปเละตุ้มเป๊ะกันมาแม่ให้หนูถอดหนูถอดไหม <laughs> อันนี้ก็แข่งได้เหมือนกันลูก
เละตุ้มเป๊ะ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 
อันนี้ก็แข่งได้เหมือนกัน แขนยาว
อืม
ชอบอันนั้นมากกว่า
ใช่
อ้าวถ้าชอบแล้วทำไมเมื่อวานหนูไม่ถอดอะลูก หนูไปทำมันจนเปียกกันทำไมล่ะ
ไม่หนูชอบสีชมพู
เหรอ
เออหนูชอบหนูชอบแม่สีชมพู อยากให้แม่ใส่ชุด
แม่มันจะตึงแขนแล้ว จุกแล้วแต่กัน นอ ปา มา โม อัม มัม จอมมาจำมาจอมนั้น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 จะ คอยอะคอยอะทีที โอทีที
เดี๋ยวเราทำที่ใส่จักรยานไว้ข้างหลังดีกว่าเนาะ ข้างหลังเราจะมีที่ว่างอีกเนาะ
ใช่แล้วเนี่ยลากกันเลิกไปได้แล้ว
เอาเทรลเลอร์ไปอีกเหรอ จักรยานก็จักรยานเถอะลูก
อ่าต่อไป
เทรลเลอร์ก็เทรลเลอร์
ต่อไป
หนูจะไปทำไมอะทั้งจักรยานทั้งเจ็ตสกี
เอาไปเล่น เอาก็เราไปเที่ยวอ่ะ
สนามจักรยานเล่นเจ็ตสกีได้เหรอ
กันเราจะได้กินจักรยานได้
อืม
เพราะว่าจักรยานเอาที่ได้กีได้จักรยาน
อืม
แล้วก็ขับไปเลย
อืม นะ แต่งตัวไวๆลูก
เจอเจอ แม่ครับเธอเป็นไรไปอ่ะเธอนอนไปได้ไง
ครับ ไม่เป็นไรหรอก อยากกอดไง
เธอเป็นไรไป อ่า คนไหนสักคน ไม่ใช่ ติดอะไร อ๋อติดเองด้วย
ขำ ขำขา
ได้แล้วแม่แต่ฝั่งนี้หนูไม่ได้รัด
อืม รัดสิลูก
แต่ ตัดแล้ว นี่ กางเกงหนูไม่มีซิปแม่ เสร็จแล้วก็ไม่มีซิป
ไม่ต้องใส่เสื้อเหรอ
ต้องใช่
น้องลีลืมถุงเท้านะลูก
แต่จริงๆก็ซิปอยู่ในนี้แม่
อืม
ซิปอยู่นี่ ซิปอยู่แบบ น้องเรียน
ไหนน้องลีดูชิโอ้โหหล่อแยะหล่อทุกวัน
นี่ หล่อเลยหล่อเลยแอบยิ้มดิหล่อเลยหล่อ
<laughs> อมยิ้มอมยิ้ม
แม่บริแอบยิ้มด้วย
น้องลีถุงเท้าด้วยลูกถุงเท้าถุงเท้าอยู่ในถุง
สีหล่อเลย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  ไอ
แม่ถุงเท้าจะหมดแล้วนะ
เดี๋ยวแม่ต้องเอาลงไปซักพอดี ถุงเท้าจะหมดแล้วเดี๋ยวแม่ต้องเอาลงไป ซักให้พอดี อืมดู ฟังว่าพี่อุ้ม เอาอะไรอีก แม่หนูมีกล้ามด้วย
แม่เอาแม็กไว้ที่ไหนครับ
ให้แม่
ก็แม่ ก็แม่ จุนจุนจีก็แม่แม่ เขาแม็กเลยเหรอ เขาไม่ได้แม็ก ไม่ใช่แม็กโอลี
อะไร
มันที่ติด นี่คือแม็กเหรอครับ
ไม่ใช่
ทำงานหนูไม่เสร็จ อ่ะเด็ก
อะไร
แม่ระวังหวัดมือแม่นะ
ชาร์จ
อืม นี่ของเขามีนิ้วด้วยอ่ะ
บริเสร็จยังครับ
ของเขามีจุกด้วยอ่ะ กูยิ้มไม่เสร็จ
บริเสร็จยังครับ
เสร็จแล้วครับ
ครับบายครับ
บ๊ายบายครับ
เสร็จเลยแม่
เสร็จแล้วว้าวว้าวว้าว
ไม่จัดทรงให้มันดีหน่อยอะลูก
ว้าวว้าว
กางเกงยังอยู่ในถุงเท้าอยู่เลย อะ
พุ่งไปแล้ว
อีกข้างหนึ่งอะลูก เสร็จยังครับ
เสร็จแล้วค่ะ
บายบายครับ
บ๊ายบายค่ะ
บาย